คะมืดไหมอ่ะ มืดไหมอ่ะ ป้อนสับปะรดนะคะ นี่ป้อนสับปะรดป้อนสับปะรด <laughs> พระเอกจะดื้อนิดนึงอ่ะ อ่าอ่าอ้าวมามามาสับปะรดอ้าวเก่งโอ้โหหล่อเลยหล่อเลย กินแบบหล่อๆชิมรสชาติก่อน เออให้ชิมรสชาติก่อนนะคะ อ๋อพระเอกทำไมทำแบบนี้ พระเอกให้พรละเออไอ้ก้อยเองวันนี้เฮงเฮงปังปังนะพระเอกบอก ขอให้เองโดนเหมานะวันนี้ <laughs> เออพระเอกบอกขอให้เองโดนเหมานะวันนี้เองยังขายไม่ได้เลยนะ ขอบคุณครับพ่อเอกเออ โอ้โห มีรังอยู่ตรงนี้นี่ เริ่มเข้าสู่พิธีการนะคะ ผมไม่ชอบการใช้วาจาต่อว่าระหว่างกัน มัน เอ่อ รู้สึก รู้สึกไม่ดีเป็นพลังลบ รักพี่น้ำน้ำอ๋อกลุ่มไหนเนี่ยโอ้อยากรู้อีกขวัญชัย เออมีการแบบกลุ่มไหนอีกเออดีนะ พี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มใครเลยพี่ไม่อยากอยู่ในกลุ่มอ่ะเออ อยู่ในกลุ่มมันรู้สึก ว่าเออมันไม่เป็นส่วนตัวเนาะ อื เราไม่อยู่ในกลุ่มไหนเลยนะดีที่สุดแล้วนะ เออแล้วก็สบายใจด้วยไม่ต้องรับรู้เรื่อง อ่า เยอะแยะมากมายเนาะ อ่าพี่น้ำบอกพี่ก็ไม่รู้จัก เงียบกันหมดเลยตอนนี้อืม อ่าบางทีอ่า อยู่ในกลุ่มมากๆนะคะก็มีแต่เรื่องพูดกันเนาะ อืม ไม่อยู่กลุ่มใครเลยดีที่สุด นะคะ อืม อันนี้ก็กำลังนะคะ อาหารลบๆ <laughs> พี่น้ำบอกลบๆมีอะไรคุยกันตรงๆไปเลยไม่ต้องผ่านโซเชียลก็ดีครับ ถูกแล้วถูกแล้วถูกต้อง มันเป็นดาบสองคมนะโซเชียลอ่ะ มันเป็นดาบสองคม ผมยังรักและเคารพพี่ๆทุกท่านในกลุ่มเหมือนเดิม นะจ๊ะ ว่ากันไปเนาะว่ากันไป อ่าอันนี้ทำพิธีแล้วนะคะ อ่า ทำพิธีลอดท้องพระเอกกันนะจ๊ะ เออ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  นี่นะ เอาวิธีการ เอาของมาทำ อืม กันแบบใครวะ